วันนี้เกณฑ์ทหารเป็นวันแรกภาพรวมเรียบร้อยดีนะคะซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมก็ออกไปตรวจเยี่ยมหน่วยเกณฑ์ทหารด้วยค่ะเป็นหน่วยคัดเลือกทหารกองเกินนะคะที่ กองพันทหารสื่อสารที่1เขตสาทรนะคะแล้วก็ยังพูดถึงว่าประเด็นเรื่องของการเกณฑ์ทหารมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้
ครับ
เป็นการเพิ่มให้โดยที่หลายคนไม่ต้องกังวลด้วยนะคะโดยวันนี้ไปดูภาพบรรยากาศการตรวจเยี่ยมของนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมกันบ้างค่ะเดินทางไปที่กองพันทหารสื่อสารที่1เขตสาทรพบว่าในเขตนี้มีทหารกองเกินที่สมัครรายงานตัววันนี้85คนผ่อนผัน38คนหลีกเลี่ยง1คนแล้วก็แจ้งสมัครใจอีก1คนยอดความต้องการก็คือกองทัพบก4นายและกองทัพเรืออีก4นายด้วยกัน โดยทางคุณสุทินบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญของลูกผู้ชายนะแล้วก็ยกตัวอย่างบางประเทศด้วยบอกว่าไม่ได้จับสลากเพื่อเข้ารับการตรวจเลือกหลายประเทศยกตัวอย่างอย่างเกาหลีใต้พอคุณเกณฑ์อายุถึงเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารทันทีแม้กระทั่งดาราซีรีส์ใช่ไหมคะก็ต้องไปเกณฑ์ทหารเหมือนกันบางประเทศอย่างอิสราเอลก็ให้ผู้หญิงไปเป็นทหารเกณฑ์โดยที่ไม่ต้องจับสลากค่ะเพื่อไม่ให้ผู้ที่เข้ารับการราชการการเกณฑ์ทหารต้องเสียสิทธิ์ดังนั้นรัฐบาลปีนี้มีการปรับเปลี่ยนการคัดเลือกหลายอย่างโดยการเพิ่มสิทธิ์เช่นใครเรียนอยู่ก็จะได้เรียนต่อไปก่อนเพราะว่ากลาโหมไปเซ็น
ครับ
MOU กับกระทรวงศึกษาธิการและยังมีบริษัทเอกชนจะเปิดรับหลังจบเกณฑ์ทหารด้วยกำชับว่าไม่ให้ลงโทษนอกรูปแบบแต่ว่าให้เป็นไปตามระเบียบนะคะหลังจากนี้จะมีศูนย์ออนไลน์ร้องทุกข์ใครที่โดนกลั่นแกล้งสามารถแจ้งได้เลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะมีกระบวนการตรวจสอบโปร่งใสทุกขั้นตอนค่ะ